สวัสดีครับผม MG Exodus นะครับผม ตอนนี้ผม stream อยู่ใน Nimo TV นะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่านะครับผม search คำว่า MG Exodus นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ขับรถกันเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ไหมแก๊งเราเนี่ย
ใครชอบโทรมาอีกวะ เวลาขับรถนี่คนโทรมาบ่อยจังเลย เฮ้ย อ้าว ไม่ครับ
อยากตีกูเหรอ นี่ไง กูมาแล้ว
มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่เลเวล
อยู่เลเบล ที่ว่ากูไม่อยากจะขึ้นไปอ่ะ กูขี้เกียจ
ตอนนี้มึงอยู่ไหน
กูอยู่บนดินแล้วกัน กูคงไม่เหาะเหินเดินอากาศหรอกมั้ง
ไหนมึงบอกมึงต้องการที่จะตีกูไม่ใช่เหรอ นี่ไงกูบอกพิกัดมึงแล้วนี่ไงมึงก็มาตีดิ
ก็เดี๋ยวเจอกันแล้วกัน
เจอนี่
อันนี้เราไปไหนเลเบลอ่ะ
Exodus กำลังมานะทุกคน
Exodus กำลังมานะ
กูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมันมาติดเฮ้ยมันมาแล้ว
ขึ้นไปใส่มันเลยขึ้นไปใส่มันเลยเอาสนับก่อนเอาสนับก่อน
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เข้าทีละคนเข้าทีละคนเข้าทีละ
ไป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 
ฝาทวิตนี้จุดทวิตนี้จุดทวิต
ไปแก๊งแมวเหมียวไป
เราเพื่อนก่อน
เอาควายโง่
ตามเก็บไว้ข้างล่างก่อน
ปล่อยตัวเอาตัวกันเอาตัวกันเอาตัวกัน
ยัดเลยยัดไอ้แฟงเลยมันตายแล้ว เจขอบจ้าพี่มาแล้วจ้า
ไปไหนลงมาดิ
ตอนข้างหลังสองตัวตอน
สดวะ
ข้างหลังสองตัว
มึงเหรอ MG มึงเหรอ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 มึงสวนกูดิสวนดิมึงสวนดิมึงสวนดิแกมึงสวนกูดิ
แฟงมาดิแฟงกูโดนสอง
ไปไหนหรอ เจคอบน้องรักเอ้ย
MG
แฟงเอ้ย เฮ้ยกู MVP อีกแล้ว อ้าย มึงก็ไม่ได้เท่าไหร่เลยนี่หว่ากับลูกน้องมึงอ่ะกูคนเดียวก็เก็บไป5แล้วอ่ะ กูบอกเลยนะ ไป
ขอโทรศัพท์นะพี่ถือว่าผมขอนะ
เอามารวมกันเอามารวมกัน
อ๋อคุณ MG ครับ
ครับผมว่าไงครับ
เอาสวัสดีครับขอ
สวัสดีครับ
ขอถ่ายสักรูป
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ๋อพอดีว่าสวยมากเลย
คือไม่เท่าไหร่เลยครับคือแบบ
โอเคโอเคเดี๋ยวเนื้อเอ้ยลุงเมาส์พี่เมาส์สัมภาษณ์พี่สัมภาษณ์
คือแบบง่ายเกินอะไรอย่างเงี้ยคือเก็บ5อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้สุพรรณนี่จบยังอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวเอา
เฮ้ยพี่มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นข้ามเพลงมันอุ้มเพื่อนมันอุ้มเพื่อนมันอุ้มเพื่อนไปนู่นอ่ะ
ไม่ต้องไปเอายา
เดี๋ยว
พี่ปล่อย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 
ไม่สัมภาษณ์เฉย
เดี๋ยวพวกมึงมานี่ขึ้นรถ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  ขึ้นรถดิรออะไรอ่ะขึ้นรถดิขึ้นรถดิขึ้นรถด่วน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  เอามันไปไถดิ Lord มืดเอ้ย กูว่าชีวิตของเรามันสั้นว่ะถ้าเล่นกับมาเฟียอย่างกูอ่ะ กูคิดว่านะ หุ้ย
ขอโทษครับขอโทษ
ครับผมคุณตำรวจ เอาบ้ามึงทำไมอ่ะ อ่ะ <laughs> ดีจริงๆ โอเค มึงคุกเข่าลง
ว่าไงเพื่อน
คุกเข่าลง
คุกเข่าอะไรมึงกูขึ้นรถแล้วไง
เฮ้ยมึงคุกเข่าลงเฮ้ย
คุกเข่าอะไร อะไม่กูถามก่อนคุกเข่าอะไร
ไอ้เหี้ยกูลืมล็อกรถได้ไงวะเนี่ย
ไม่ ไม่กูถามก่อนอะไรคุกเข่าอะไร
อ่า
ไอ้แกเอาคุยกับกูก่อนเอาคุกเข่าอะไร
อะไร
คุกเข่า ฮะ ไม่มึงไม่ล็อกรถแล้วค่อยชุบอ่ะ ฮะ
อะไรนะ
ไม่มึงไม่ล็อกรถแล้วค่อยชุบ
กูไม่มีอะไรกูไม่มีอะไรกูมันเป็นแผนกูอยู่แล้ว
เขินหรือเปล่าอ๋ออยากคุยกับกูอารมณ์แบบอยากนั่งรถคุย
ใช่เออ ไม่เป็นแผนกูอยู่แล้ว
โอเค
เฮ้ยกูว่าเราคุยกันไปเฮ้ยเสาไฟเฮ้ย
เอาไงอะว่าไงอะมึงจะฆ่า เอางี้ดีกว่าถ้ามึงชุบมาแล้วกูคุกเข่ามึงจะทำอะไรกูอะบอกมาดิ
กูจะเรียกลูกน้องมึงมาไง
ฮะ
กูจะไถมึง
อ๋อจะถ่ายอะไรกูอะอยากได้อะไรอะ
อะไรนะ มึงจะพากูไปไหนเนี่ย
มึงไม่เอาเพื่อนมาด้วยเมื่อกี้มึงไม่เอาเพื่อนมาด้วยอะ
พาเพื่อนกูช้าไงไม่ทันใจกูสายมาเฟียมันต้องตัดสินใจเลย
อ๋อ อ๋อ
ให้ไวที่สุดเว้ย
เด็ดขาด
มึงจะพากูไปไหน
นี่คือเด็ดขาดแล้วใช่ไหม
เอาเป็นว่าไอ้ช็อป
จะฆ่ากูเขินนะ
เอาเป็นว่า
คุกเข่า เอาอะไรมึงครับ
กูฝากไว้ก่อนแล้วกัน
เอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่โง่เอา ไอ้เหี้ยโง่ตามโง่ซ้อนเอา ไอ้เหี้ยอย่างโง่
ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยไอ้เหี้ย มันพาไปมอบหาตำรวจ แจ้งหมอแจ้งตำรวจนี่ ไอ้เหี้ยมันจะพากูไปหาตำรวจไอ้สัตว์กูไม่โดดลงกูก็โดนจับดีอ่ะ
ฮัลโหลตัวนี้ มึงรีบมาหา โลให้ด่วนจีมานี่จ๋า รีบมาไอ้สัตว์รีบมาก่อน
เหี้ยไม่มีใครสงสัยกูเลยเหรอวะฮะกูโดนลากเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้กูใส่ MVP แล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูใส่เก็บ5ไอ้เหี้ย กูลืมล็อกรถไอ้เหี้ยเอ้ยกูอย่างบื้อ ฮะ เยี่ยมจกโทรศัพท์กู จกโทรศัพท์กูไอ้เหี้ย เฮีย เดี๋ยวหนึ่งเอ้าเฮียกูตั้งค่าไม่ได้อีกไอ้เฮีย เดี๋ยวทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ชีวิตกูรันทดชิบหายเลย ไอ้เฮีย เดี๋ยวกูไปมอบตำรวจมันกูไปโดดลงหรอกไอ้เหี้ยโดนไปแสนเลยไอ้สัส ชีวิตกูไอ้เหี้ยเอ้ย ชีวิตไอ้ช็อปชีวิตไอ้ Lord มืดมันอยู่ในกำมือกูแล้ว
สุนี ไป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 สุนี
แม่มึงไงไอ้สัน
ไปเร็วไป ไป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  มียาเต้นไหมมียาเต้นไหม
ไม่ให้อยู่
ช้ากู
เอาไปสักที่หนึ่งเอาไปสักที่หนึ่งอ๋อเดี๋ยวออกขึ้นมาแล้วชุบมันขึ้นมาแล้วก็ วายให้มันนั่งลงมันจะได้เรียกหมอไม่ได้ ต้องชุบมันขึ้นมาไม่งั้นไม่อย่างนี้มัน
มียาชุบหรือว่ามียาเต้นเหรอ
คิดมา
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงหา
หาที่เล่นหาที่เล่น
ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย มึงรอกูแป๊บมึงรอกูแป๊บเปิดกล่องก่อนกูเปิดกล่องก่อนแป๊บเดียว
โอ้ยเชี่ย
กูบอกกูเปิดกล่องแป๊บเดียวกูได้แล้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 ว เอาดิโอเค กูล็อกรถแล้วแล้วกูล็อกรถแล้ว กูล็อกรถแล้วช็อป
โอเคมึงบอกให้มันนั่ง
นั่งนั่งครับนั่งนั่ง นั่งครับนั่งนั่ง
เอาเลย
เอาผม
ไม่เอายาเต้นมามึงกันไว้เดี๋ยวมันจะหนี
โอเคโอเคโอเค
ผม
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลขหก
ผมกลัวแล้วครับพี่
หกหกสวย
อย่าทำอะไรผมเลยผมกลัวแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอ
ตายใจไอสัตว์
ไม่มีใครตายนะไม่มีใครตายนะคุณหมอ
ครับว่า
นักเลงเคลียร์ใจกันเฉยๆไม่มีใครตายนะ
ครับ
หมอช่วยผมด้วย หมอ
มีอะไรเหรอครับคุณ
หมอช่วยผมด้วย
เคลียร์ใจกันไม่มีใครตายไม่มีใครตายตรงนี้ไม่มีใครตาย
ช่วยผมด้วย
มึงจะบ่นอะไรไว้สัตว์ฮะ
เฮ้ย
ไม่มีเอาไม่มันไม่ได้ตายนะไอเนี่ย
ไม่มีอะไรนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เบอร์นั้นเบอร์อะไรใครจำได้มั้ง
มีอะไรหรือเปล่าครับ
มันไม่ได้เสียชีวิตนะ
คุณสูตร
ครับครับ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรอ่ะ
ผมไม่ตกใจ
มันลุกขึ้นมาแล้ว
094298
อะไรนะผมว่า
ศูนย์อะไรนะครับ
ผมน่าจะ094982เอ้ย928ครับผม
ไม่มี00168มั้งเหรอครับ
ครับใช่ครับ
เอ๊ะเคสคุณอยู่ตรงนี้นี่
ใช่ครับ
นี่ไงเขาลุกขึ้นมาคุยกับผมอยู่นี่
แต่ว่าเขาสลบนะ
ไม่สลบมันยังพูดอยู่เลย
ตะกี้ผมจำอะไรไม่ได้แล้วครับคือผมโดนกระทบกระเทือน
กดเคสมาได้ยังไงครับ
ก็ตอนนี้มันไม่สลบอ่ะจะให้มันสลบได้ไงล่ะ
ถูกครับ
แต่ตอนนั้นมันสลบแต่ตอนนี้มันไม่สลบไง
ใช่ครับถูก
ตอนนี้มันกำลังเคลียร์ใจกับผม
คือโทรศัพท์ผมหายไปไหน
กูเอาของมึงมาเองอ่ะทำไมอ่ะ
ฮะ แล้วลูกเมียกูจะโทรหากูยังไงเอาคืนมา
แล้ววันนั้นมึงทำอะไรไว้กับกู
คุณหมอเขากูผม
หมอไม่ใช่ตำรวจครับ ทำไมหรอ
พี่ต้องการอะไรครับ พี่ครับพี่ต้องการอะไรครับ ใครเข้ามาได้อย่าลืมติดตาม
ที่ใครจะสลบแล้วลุกขึ้นมาได้ ก็คุณเห็นก็อยู่ว่าเขายังไม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ยังเห็นอยู่เลยใช่ไหมครับ
ตอนแรก
เป็นอะไร
ตอนแรกเขาสลบ
ขอเบอร์อีกรอบนึงได้ไหม
จะสลบได้ยังไงครับคนสลบแล้วขึ้นมาเนี่ยนะ
ขอเบอร์อีกรอบนึงได้ไหมครับขอเบอร์ได้ไหม
อาจจะการจะมอง
ขอเบอร์อีกรอบนึงครับ
094928ครับผมคุณตำรวจ
เบอร์คุณใช่ไหม094
ใช่ครับใช่ครับ
094928
ผมจำอะไรไม่ได้เลย
8โดนย้ายเคสประมาณ3รอบ
จำอะไรไม่ได้เลย
คือผมกับเขาเป็นเพื่อนกันผมกับเขาเป็นเพื่อนกัน
ถูกครับถูก
เขารู้จักผมอยู่ ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับเอาไปเลยก็ได้ครับ
คุณตำรวจ
โรงพยาบาลครับไปขึ้นมาครับ
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ คือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
จะไปกับหมอหรือตำรวจคะ
ไปกับตำรวจก็ได้ครับไปกับตำรวจดีกว่า
โอเคครับ
กูรอด
พอ
กูรอด
อะไรได้ไหม
รอด ฝากบอกไอ้ชอบด้วย ไอ้เหี้ยกระจอก
กูขับเองไอ้เหี้ยเถียงกันอยู่นั่น
โอ้ย เหี้ย
เอ้า
มันจะว่าตายนี่
อะไรนี่โดนสั่งตายหรือเปล่านี่
ไอ้เหี้ยชีวิตกู
โอ้ยอย่าเพิ่งกดเคสนะโดนมี
ผมไม่ละมั้งไม่ต้องนี่หรอก
ดีนะไอ้เหี้ยตำรวจมาทัน
เดี๋ยวถึงสอนอปุ๊บกดเคสเลยนะครับโอเคไหมถ้าโอเคแล้วนั่งลง โอเค